วันนี้ผมเจอคลิปหนึ่งเว้ยแม่งเอาโซดาเอ้ยไม่ใช่โซดาไฟทุย <laughs> เอาเบกกิ้งโซดาผสมกับโค้กอะแล้วแม่งจะระเบิดตุ้มเลยเดี๋ยว วันนี้ผมจะลองทำดูว่าแม่งจะได้หรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราไปซื้ออุปกรณ์ก่อน
Why me do my two step?
สวัสดีครับวันนี้ Aoffer Channel นะครับผมวันนี้เราจะมาทำการทดลองเอาโค้กผสมกับเบกกิ้งโซดา นะครับดูซิว่ามันเกิดปฏิกิริยากันยังไงนะครับนี่เรามาดูกันในโค้ก นี่ไงโค้กเราก็ต้องเทออกก่อนให้มันเหลือนิดนึงนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามีเบกกิ้งโซดาเราจะเทใส่โค้กไปนะครับว่ามันจะเกิดปฏิกิริยายังไงมันจะระเบิด หรือเปล่าฮะ
มันจะระเบิด หรือเปล่าฮะ
กว่าไป เขาจะด่าไหม คนสวน
ไม่หรอก
เหรอ
ไม่หรอก
มาเดี๋ยวเราจะเทแล้วนะครับผม มองซ้ายแรงขวา
何？お前はもう死んでいる。
ถ่ายกันด้วย ไปไหน เอ้า ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องเปิดนาน
ไม่นะ ฉันว่าน่าจะหมดอายุอะเบกกิ้งอะ ไหน
ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย อย่า ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น การทดลองนี้ <laughs> การนี้ห่วยมากนะครับผมหรือว่าผมใส่น้ำเยอะไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นเลย อย่าหาทำนะครับผมอย่าหาทำนะครับ
お前はもう死んでいる。
อย่า ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ